ช่วงนี้งานเยอะมากนอนดึกตื่นเช้าแทบทุกวัน ผิวคือหมองคล้ำผิวโทรมสุดๆวันก่อนคุณแม่มานอนบ้านแล้วให้สบู่ตัวนี้มาใช้
แล้ว
Beauty White Vampire Whitening Soap
เธออยากจะบอกว่ามันใช้ดีมาก
แค่ก้อนนี้ก็ช่วยผิวของเราสวยใสดูเด็กเป็นอมตะดุจแวมไพร์เลยค่ะทุกคน
ซึ่งสบู่ตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นแต่ใช้แล้วอ่อนโยนมาก
อุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ 9 ชนิด
ที่ช่วยผิวหน้าใสไร้สิว
หลังล้างหน้าไม่ตึงไม่เอียดให้ความชุ่มชื้นกับผิวดีมากๆเลยอ๋อแล้วก้อนนี้เขาใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายเลย
อ๋อ
สวยครบจบในก้อนเดียวช่วยผิวเนียนนุ่มน่าสัมผัสดูอ่อนลดการแพ้การระคายเคืองพร้อมปลอบประโลมผิวเผยผิวเรียบเนียนกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ
ที่ช่วย เยา ผิว
และนี่หลังใช้หมดมาหนึ่งก้อนอ่ะดูเอาเองทุกคนผิวออร่ามากนี้หลงรักผิวตัวเองสุดๆใครอยากมีผิวสวยใสสุขภาพดีแบบนี้ต้องลอง
และ ตอน